ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับแหวนนะครับผมแหวนหมั้นแหวนแต่งงานว่าเป็นเม็ดเดี่ยวอย่างเดียวหรือเปล่ามีทรงอย่างแฟนซีไหมหรือว่าสามารถเป็น2เม็ดได้ไหมถ้าเกิดพูดตามตรงเลยนะครับผมผู้หญิงผู้ชายอ่ะมันเรื่องปกติที่ว่าเขาอาจจะชอบเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวเม็ดชูในการเป็นแหวนหมั้นแหวนแต่งงานนะครับแต่ว่าใครนะครับที่อยากรู้สึกว่ามันซ้ำหรือมันจำเจนะครับก็ผมมองว่าแหวนที่เป็นเม็ดชู2เม็ดเนี่ยมันก็ได้ครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ชินความหมายเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นเพชร1กะรัต2เม็ดไขว้กันอันเนี้ยก็เป็นทรงที่เราก็เคยทำให้กับลูกค้าเหมือนกันคนละเชฟคนละดีไซน์ก็ทำได้เหมือนกันถ้าเกิดพูดถึงตลาดประเทศไทยก็ต้องบอกว่าแหวนชูเม็ดเดี่ยวเป็นอะไรที่นิยมมากที่สุดละครับ อาจจะเป็นเม็ดเดี่ยวแล้วก็มีเพชรบ่าข้างหรือว่ามีเพชรตรงก้าน Hidden Halo อันเนี้ยก็ทำได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าทางเราเนี่ยก็ทำให้กับ ลูกค้าเยอะอยู่ครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า เพชรเม็ดชู2เม็ดกับเพชรเม็ดเดี่ยวแหวนแต่งงานเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับก็สามารถทักมาในเพจเราได้นะครับผมเราจะมีตัวอย่างที่เคยทำแล้วส่งมอบให้กับลูกค้าให้กับทุกท่านดูได้ครับผมหรือว่าถ้ามีดีไซน์ที่ชอบก็สามารถส่งมาให้เราดูแบบได้ครับผมเพราะว่าเราสามารถทำตามแบบได้ทุกอย่างเลยครับ